สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคนวันนี้ติต่างมีอะไรดีๆมาแนะนำนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนค่ะที่มีปัญหาในเรื่องของสมรรถนะทางเพศอย่างนี้ค่ะติต่างอยากจะบอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องเพศเรื่องแบบกิจกรรมบนเตียงหรือว่ากิจกรรมของคู่รักเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆกับคู่รักของเรานะคะคือถ้าเราจะแบบอยู่ด้วยกันไปนานๆได้แบบมีความสุขแบบฟินๆเนี่ยเรื่องบนเตียงก็คือสำคัญที่สุดแล้วสำหรับติต่าง <laughs> ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าถ้าติต่างเจอปัญหาว่าแบบเอ้ยคู่รักของเรามีปัญหาเรื่องแบบไม่แข็งไม่อึดไม่ทนไม่ใหญ่แล้วก็แบบไม่นานหรือแบบทำให้ติต่างค้างไม่ไม่ฟินสักทีแล้วก็แบบมีปัญหาล่มปากอ่าวแบบนี้ติต่างจะไม่โอเคจะรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตคู่มันไม่ใช่แล้วเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องหาผลิตภัณฑ์ที่มาช่วยคู่รักของเราหรือพี่ๆคนไหนที่มีปัญหาอะไรแบบนี้ค่ะก็ อยากให้ลองเลยค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดตอนนี้ที่ติต่างอยากแนะนำเลยนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะเป็นกาแฟ Mountain Bird ค่ะซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็จะมีสมุนไพรหลักๆค่ะที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงสมรรถนะทางเพศได้เป็นอย่างดีเลยที่สำคัญนะคะพี่ๆก็จะได้ในเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะเพราะว่าถ้าสุขภาพเราแข็งแรงสุขภาพสมรรถนะทางเพศของเราก็จะดีไปด้วยก็ช่วยทำให้แข็งอึดทนนานแล้วก็แบบฟินตลอดทั้งคืนอย่างแน่นอนค่ะตัวนี้นะคะที่ต่างอยากจะบอกว่ากินง่ายชงง่ายรสชาติดีมากๆเลยค่ะเดี๋ยวที่ต่างนะคะจะมาชงให้พี่ๆดูค่ะต้องบอกว่าข้างในกล่องเขาเนี่ยนะคะก็คือหนึ่งกล่องเนี่ยเขาจะมีสิบซองค่ะสิบซองก็กินไปเลยค่ะ สิบซองฟินๆไปสิบทีสิบคืนกันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆค่ะ <laughs> มัวแต่เมาส์อ่ะนี่ก็คือชงเมาชงง่ายๆนะคะฉีกซองแล้วก็เทลงไปแบบนี้เลยค่ะ ก็คือแบบเขาจะเป็นผงแบบ ก็คือผงละลายน้ำง่ายมากๆเลยนะคะพี่ๆแล้วก็คือแบบเติมน้ำนี่เลย ชงง่ายๆละลายน้ำง่ายๆ แบบนี้นะคะแล้วก็ คนไปเลยค่ะ นี่แบบนี้เห็นไหมคะอย่างที่ที่ต่างบอกเลยค่ะว่าละลายน้ำได้ง่ายมากๆเลย นี่แค่ชงนี่ยังไม่ได้เอาจมูกไปแตะเลยนะคะมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ แหมเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะพี่ๆ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนนะคะ มีปัญหาอย่างที่ติ๊ต่างเลยเล่ามานะคะ ซึ่งต้องบอกเลยเป็นปัญหาระดับระดับคู่รักของเราเลยนะคะ ก็จัดได้เลยนะคะกับกาแฟ Mountain Bird แนะนำเลยค่ะว่าก่อนมีกิจกรรม สามสิบ นาทีนะคะ พี่ๆชงดื่มไปเลยค่ะ พอหลังจาก สามสิบ นาทีแล้ว เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ใส่แบบไม่ยั้งจนแบบฟิน คิดเราแบบฟินไปเลยค่ะ ดึงดังปึงปังไปนะคะ พี่ๆคนไหนอยากจะเตะปี๊บดังตลอดทั้งคืนแบบนี้ก็แนะนำชงดื่มก่อนนอนไปเลยค่ะถ้าใครสนใจนะคะ ติ๊ต่างแนะนำเลยตัวนี้ฟินแน่นอนทั้งคู่รักแล้วก็ทั้งพี่ๆนะคะ ไม่มีการล้มปากเปล่าแน่นอน ถ้าสนใจสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้ค่ะ รับรองว่าถ้ามีติดไว้ในห้องนอน สาวๆจะฟินไปตลอดทั้งคืนเลยค่ะ